คลิปนี้นะครับจะเป็นหัวข้อคนไทยอยู่ตรงนี้มานานแล้วคลิปที่เก้าทีนี้ก็ย้อนไปดูว่าก่อนหน้านั้นพูดเรื่องอะไรนะครับ ล่าสุดเป็นคลิปที่แปด ก็คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็จะเป็นเรื่องของคูเมืองโบราณสี่ร้อยสามสิบเมืองนี่แหละที่เป็นคูเมืองแบบทวารวดี แล้วก็ส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นข้อมูลของเขมรโบราณ ตั้งแต่ยุคฟูนัน แล้วก็พระเจ้าจิตรเสน ในยุคเจละนะครับที่มาครองอีสานทั้งหมด แล้วเกิดเป็นเจละบกและเจละน้ำนะครับ ทีเนี้ย จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่า คนไทยเป็นใครมาจากไหนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะ รวบรวม ข้อมูลของ ชาติพันธุ์ต่างๆ ทั้งในแผ่นดินไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ ในการสร้างรัฐชาตินะครับด้วยข้อมูลแบบ propaganda คือการแต่งเติมข้อมูลหรือตัดทอนข้อมูลเพื่อสร้างรัฐชาติขึ้นมาให้เป็นเอกภาพครับมันก็จะมีข้อมูลที่ ไม่จริงอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมีบทความหลายอันที่เป็นลักษณะที่ว่ามีการตัดชาติพันธุ์ บางส่วนเนี่ยไม่พูดถึง ในช่วงของอยุธยาหรือว่าในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ที่เรา รู้จักกัน ดีนะครับก็ได้แก่มอญเขมร แล้วก็ในกลุ่มพม่านะครับมาลายู แล้วก็จะมีจามที่อยู่ทางใต้ของเวียดนาม ในแผนที่นี่คือเป็น รัฐ เก้ารัฐใหญ่ๆของพม่านะครับเพราะว่าแต่ละรัฐนะเป็น ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ รัฐของมอญเราจะเห็นว่าเป็นสีเหลืองครับ เป็นแถบเล็กๆเนี่ยแล้วก็มีกะเหรี่ยง ชาติพันธุ์ของพม่าจะมีกะเหรี่ยง มูเซอรีซออาคา มะละไทยลือมอแกนโมซาไก่นะครับ เก้าเก้าเผ่า ใหญ่ๆของพม่า จะมี อาณาจักรหริภุญชัยนะครับ ที่อยู่ทางตอนเหนือของไทยเนี่ยที่เป็นภาคเหนือของภาคเหนือของไทยเนี่ยนะครับ ก็คือในข้อมูลก็คือตัวหริภุญชัยนี่คือเป็นชุมชนมอญที่ ถูกพม่าเนี่ย หมายถึงว่าพม่าก็คือเขาครองดินแดนของพม่าในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ไล่ต้อน ขับไล่ชาวมอญให้ข้ามมายังฝั่งของไทย ในกลุ่มมอญที่เป็นหริภุญชัย ก็เป็นต้น สายของ ชาวล้านนาของทางภาคเหนือ ในปัจจุบัน ข้อมูลของชาติพันธุ์ล้านนานะครับของ เว็บไซต์โตกตองนะครับจะมีไทยยวนที่อยู่ ตรงลุ่มแม่น้ำปิงวังยมน่านนะครับมีไทยลื้อนี่เขาอยู่ทางใต้ของจีน มีศูนย์กลางที่เชียงรุ้ง ไทยเขิน จะอาศัยอยู่ตรงเมืองเชียงตุงนะครับ อยู่ทางตะวันตกของแม่น้ำสารวินในพม่า ต่อมาครับกลุ่มไทยใหญ่ครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่รัฐฉานในพม่านะครับ แล้วก็จะ มีอาศัยอยู่ในแม่ฮ่องสอนเชียงรายอะไรพวกนี้ กลุ่มต่อมาเป็นกลัวนะครับ เป็นชนพื้นเมืองที่อยู่ตรงภาคเหนือของไทยเนี่ยมาแต่ดั้งเดิม แล้วก็อาจจะมีโยกย้ายบ้างจากการถูกขับไล่นะครับ ตรงหริภุญชัยที่พูดก่อนหน้านี้คือ คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอาณาจักรที่ที่ครอบคลุมภาคเหนือทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นแค่นครรัฐก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าก็จะเป็นกลุ่มชาวมอญนะครับที่เป็นผู้ ก่อตั้งอาณาจักรหริภุญชัยขึ้นมา ถัดลงมาจากหริภุญชัยนะครับ คือศูนย์กลางคืออยู่ที่ลำพูนอ่ะ ถัดมาจะเห็นว่าเป็น ลาวบุระก็คือลาโวนะครับ ซึ่งในภาพเนี่ยก็คือ เขาก็ทำเป็นอาณาจักรที่เป็นภาคกลางทั้งหมดอ่ะ แต่ณตอนนั้นน่ะถ้าย้อนไปก็คือทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นนครรัฐนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ลาวปุระหรือว่าลาโวก็คือลพบุรีในปัจจุบันเนี่ยครับ แผนที่อันนี้ครับ เขาให้เห็นเส้นทางของการเคลื่อนย้ายของ กลุ่มเขมรแล้วก็กลุ่มกลุ่มจามนะครับที่ขึ้นมาจากทาง ชวาในอินโดนีเซียแล้วก็ มาลายูนะครับ ตรงทางตอนใต้ของไทยอ่ะ กลุ่มจามหรือจามปาเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาไปอยู่ทางใต้ของเวียดนามครับส่วนกลุ่มเขมรเนี่ย เขาก็ขึ้นมาแล้วก็อยู่ใน ประเทศเขมรกัมพูชาในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งอาณาจักรเริ่มต้นก็คือฟูนันแล้วก็มาเจละแล้วถึงจะมาเป็น เมืองพระนคร และในแผนที่จะมีอีกสายหนึ่งครับที่ขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าเขาขึ้นมาตรงชัยยาครับทางตอนใต้ของไทย แล้วก็ ขึ้นมาตรงปากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วขึ้นมาถึงที่เขียนเขาเขียนว่า ลาโวครับก็คือขึ้นมาถึงตรง ลพบุรีแหละ ตรงนี้ก็เลยเป็นเป็นสามสายของ กลุ่มเชื้อสายเขมรเนี่ยที่ขึ้นมาจากชวามาลายูเนี่ยขึ้นมาที่ทาง กัมพูชาแล้วก็ทางไทย แต่จากตรงนี้มีข้อมูลที่สอดคล้องกันก็คือมติชนสุดสัปดาห์ครับ เขาให้ว่าตรงละโวนี่มีอายุถึง สามพัน ปี ซึ่ง มากกว่าตรงฟูนันที่มีอายุ สองพัน ปีนะครับ ตรงนี้มันจึงเป็นกลุ่มขอมหรือกลุ่มเขมรเนี่ย ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ที่อายุมันถึง สามพัน ปีอ่ะ คือจุดเริ่มต้นนี้เริ่มต้นที่โต ลพบุรีหรือว่าละโว ของไทย และมีข้อมูลเพิ่มอีกว่าจากมติชนนะครับบอกว่าละโวเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็สถาปนากรุงสุโขทัยนะครับ จากตรงละโวครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็น สีเทพอะที่ ก็จะมีข้อมูลว่า ทางละโวกับ สีเทพเนี่ยก็คือเขาติดต่อกันมีการติดต่อกัน ทีนี้ตรงสีเทพเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมี ปางแบบเขมรอยู่ ก็คือตรงนี้ก็เป็นไปได้ว่า กลุ่มเขมรละโวเนี่ย ก็อาจจะขึ้นมาที่สีเทพด้วย ตรงบริเวณของสีเทพนี่คือยังทำการขุดไม่หมดนะครับ ตรงในคูเมืองพื้นที่ สองพัน หกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ไร่เนี่ย ยังมี โบราณสถานอีกอีกจำนวนมากนะครับที่ยังไม่ได้ขุด เพราะว่าเป็นเรื่องของงบประมาณ ลักษณะของการ สร้าง เมืองโบราณเนี่ย ที่เป็นศาสนสถาน ของสีเทพเนี่ยที่มีการกระจายตัวของโบราณวัตถุจำนวนมากเนี่ยคือมีรูปแบบ ที่เหมือนกับของทาง สมโมไพกุกนะครับในยุค อาณาจักรเจนละ ซึ่งก็มีการกระจายตัวของโบราณ สถานเนี่ย คล้ายๆกันซึ่งตรงนี้มีตรงสมบูรณ์ไฟกุกเนี่ย ในยุคของเจนละเนี่ยมีพื้นที่ของโบราณสถาน ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร คิดเป็น หนึ่งหมื่น ไร่เลยนะครับ แล้วก็จะมีถัดมาในยุคถัดมาของเป็นเมืองเกาะแกเนี่ย ก็จะมีการกระจายตัวของโบราณสถาน เหมือนกันบนเนื้อที่ประมาณ แปดพัน ไร่หมายความว่าในยุค ยุคก่อนนครวัดพระนครเนี่ย จะนิยมที่จะสร้าง ศาสนสถานโบราณสถานเนี่ยจำนวนมากในพื้นที่ ขนาดใหญ่นะครับซึ่งต่างจากนครวัดซึ่ง คือจะสร้างตัวปราสาท ให้ใหญ่ไปเลย แล้วอาจจะมีปราสาทบริวารนี้จำนวนไม่มากเหมือนกับยุคก่อน ทีนี้เรามาดูที่ภาคอีสานนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็มีเมืองโบราณอยู่ถึงสี่ร้อยเมืองนะครับ แล้วก็ ชุมชนเกษตรเนี่ยเกิดมา ห้าพัน ปีแล้วชุมชนเมืองอีก สองพันห้าร้อย ปีซึ่งก็น่าจะเป็นคูเมือง สี่ร้อย เมืองเนี่ย ส่วนเรื่องของภาษาไทยเนี่ยก็คือ ในข้อมูลก็คือเป็นกลุ่มโซเมียที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนนะครับคือเขาใช้ภาษาไทยไต ทีนี้ตัวภาษานี่มันเป็นภาษาทางการค้า แล้วก็ผู้คนที่อยู่ในดินแดนไทยเนี่ย ก็ใช้ภาษานี้เพื่อ ทำการค้า จนภาษาไทยไตเนี่ยก็กลายเป็นภาษาไทยมาถึงปัจจุบัน ตรงอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับมีภาพเขียนสีโบราณอายุ สี่พัน ปีนะครับ แล้วตรงภูเวียงเนี่ยมีเมืองโบราณสองเมือง ที่โนนวัดนะครับมีชิ้นส่วนปลาช่อน สามพัน ปี ที่นครราชสีมา ที่ร้อยเอ็ดนะครับ มีภาชนะดินเผาอายุ สองพันห้าร้อย ปี ในภาพนี้เป็น ชาติพันธุ์ในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ มีประมาณ สี่สิบ ชาติพันธุ์ แล้วก็ถ้าเฉพาะในอีสานเนี่ยอันนี้ในภาพนี้ ก็คือเขาแสดงจำนวนชาติพันธุ์ ยี่สิบ ชาติพันธุ์ ตัวอย่างเช่นกะเลิงกุย ย้อผู้ไทยมีมอญด้วยนะครับ มีเยอ แสก ไทยดำไทยโคราชอันนี้โคราชคือคือแยกออกมาเลยนะครับ ภาพนี้มาจากนิตยสารอีสานนะครับ และเมื่อย้อนไปประมาณแปดร้อยปีที่แล้วนะครับทางอีสานเนี่ยถูกทาง เหล่าล้านช้างเข้ามาครองนะครับ โดยพระเจ้าฟ้างุ่ม เป็นผู้เข้ามาครอบครองดินในอีสานทั้งหมดเลย ทีนี้เรามาถึงตรง สมเด็จพระชัยราชาธิราชกับสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชซึ่งเขาเป็นญาติกันนะครับ คือตอนนั้นจะเป็นขุนพิเรนทรเทพ จากตรงพระเจ้าฟ้างุ้มแล้วครับที่เข้ามาของอีสานเนี่ยทีเนี้ย ตัวสำเนียงเหนือของสุพรรณเนี่ยซึ่งเป็น ตัวราชวงศ์ สุพรรณภูมิเนี่ย ของสมเด็จพระชัยราชาธิราชนี่นะครับ ส่วนขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเขาเป็นจากราชวงศ์พระร่วงสุโขทัย ซึ่งตัวนี้เขาเป็นญาติกันแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าฟ้างุ้มเพราะว่า ตัวสำเนียงเหนือ ทั้งสุพรรณแล้วก็สุโขทัยเนี่ย คือเขาเป็น สาย ล้านช้างอ่ะคือเหมือนกับว่าเขาเขาเป็นญาติกันกับทางล้านช้าง ส่วนแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เขาเป็นสายของขอมหรือเขมรน่ะตั้งแต่ที่เข้ามาตั้งแต่เส้นทางที่ให้ดูตอนแรกที่เข้ามาทางละวูนะครับที่เป็นกลุ่มของขอม แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์จึงถูกฝึกมา เพื่อ มาเป็นมเหสีและเพื่อที่จะ ชิงบัลลังก์ของกลุ่มขอมเขมรเนี่ยคืนนะครับเพราะว่า ในช่วงนั้นน่ะของสมเด็จพระชัยราชาธิราชนี่คือ ตรงเป็นวงสุพรรณภูมิเนี่ย เขามีอำนาจ เหนือกลุ่มเขมรเดิม และขุนพิเรนทรเทพ คือต้องการที่จะ ขึ้นครองราชย์ จึง ได้สมคบคิดกับพระเจ้าบุเรงนอง เพื่อมายึดอำนาจ กรุงศรีอยุธยานะครับ ในสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ แต่เมื่อเสียกรุง ให้แก่พระเจ้าบุเรงนองแล้ว ผู้ที่ กลับมากู้ กรุงศรีอยุธยาก็คือสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งเป็นโอรสของขุนพิเรนทรเทพหรือ สมเด็จพระธรรมราชาธิราชนั่นเอง เราย้อนกลับมาที่กุสมบัติของวัดราชบูรณะ ที่เจ้าสามพระยาได้สร้างให้แก่พระ บิดาคือเจ้านครอินทร์ โดย มีความเชื่อมโยงตรง พระแสงขันชัยศรี ของพ่อขุนผาเมือง ที่ตกทอดมาถึง เจ้านครอินทร์และ ตกมาถึงเจ้าสามพระยา ซึ่งตรงพระแสงขันชัยศรี นี้ แสดงถึงความสัมพันธ์ ที่เป็นเครือญาติกันระหว่าง วงสุพรรณภูมิของเจ้านครอินทร์ กับทางวงพระล่วงของสุโขทัยในอดีต จากกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทางอีสานประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชาติพันธุ์รวมกับลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็ทางของอยุธยาเนี่ย ก็มีชาวต่างชาติเข้ามาถึง สี่สิบ ชาติพันธุ์เช่นกันในสมัยพระนารายณ์ไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสจีน แล้วก็ญี่ปุ่น ในส่วนของภาคเหนือ ก็น่าจะมีอย่างน้อย ยี่สิบ ชาติพันธุ์ ตรงนี้ซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงภาคใต้ ก็จะมีกลุ่ม ชวามาลายู ขึ้นมาด้วย จากเรื่องชาติพันธุ์ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ จะมาสรุปตรงที่องค์การสหประชาชาติเนี่ย ได้ประกาศวันขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติสากลนะครับความขัดแย้งในเรื่องของชาติพันธุ์ต่างๆในโลกเนี่ย ในภาพนี้เป็นสิบอันดับมหาเศรษฐีของโลกนะครับ เราก็น่าจะรู้จักกันดีแล้วแหละอีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก บิล เกต ส่วนในภาพนี้เป็น กลุ่มมหาเศรษฐีที่เป็นชาวยิวนะครับ อย่างเช่นเอาเป็นชื่อบริษัทแล้วกันนะครับ อย่างเช่น Google นี่ก็คือมีสองคนนะก็จะมีจอร์จโซรอสที่เรารู้จักกันนะครับ มี Starbucks มี Tinder มี Dunkin' Donuts Facebook Oracle Bloomberg WhatsApp นะครับ เป็น ชนชาติยิวทั้งหมด ส่วนอีลอน มัสก์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเชื้อสายยิวนะครับ เพราะว่าสื่อบางสื่อบอกว่าเขาเป็นเชื้อสายยิว แต่เขาครอบครัวเขาย้ายมาจากแอฟริกาใต้นะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเชื้อสายยิวนะครับอีลอน มัสก์ แล้วก็ในในภาพเนี่ยคือเป็นการทดสอบ จรวดนะครับ หมายถึงว่าจรวดนี่คือปล่อยขึ้นตรงๆด้วยไอพ่นนี่แหละ ตอนขึ้นไปมันขึ้นไม่ได้แต่ตอนลงอ่ะ ก็คือใช้ไอพ่นลงลงมาเหมือนกัน คือลงมาในแนวตั้งเนี่ย คือเขาต้องการจะลงแบบนั้นทีเนี้ย กว่าที่มันจะทำสำเร็จเนี่ยคือใช้เวลาหลายปีนะครับ แล้วตรงภาพ Lunar Module ตอนที่ไปดวงจันทร์อ่ะ พอมานึกมาเทียบกับการ สร้างจรวดของอีลอน มัสก์เนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่า แล้วตอนที่เราไปด้วย Lunar Module เนี่ยเราลงไปจอดยังไง แล้วกลับมายังไง ซึ่งมันมีภาพวิดีโอนะครับ แต่ว่ามันดูแล้วมันไม่มันไม่สมจริงอ่ะ เพราะตอนกลับนี่คือเขาดีด ดีดส่วนบนขึ้นไปแล้วก็ลอยขึ้นมาเป็นชั้นบรรยากาศ แล้วก็ ก็ค่อยล่อนกลับมาที่โลกอ่ะ ซึ่งมันก็ดูทฤษฎีสมคบคิดเขาก็มองว่า เขาสรุปว่าคือเราไม่ได้ไปดวงจันทร์ เพราะจากกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่เป็นมหาอำนาจของโลกที่เป็นชาวยิวและมหาเศรษฐีทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ที่อาจจะสร้างเรื่องหรือควบคุมโลกทั้งหมดนี้ไว้ สหประชาชาติจึงได้ประกาศ ในเรื่องของการลดความขัดแย้ง ในเรื่องของ เชื้อชาติต่างๆในโลกนะครับ เพื่อไม่ให้ เกิดการล้างเผ่าพันธุ์เหมือนในสมัย สงครามโลกโดยฮิตเลอร์ครับ ซึ่งฮิตเลอร์นี่ก็ก็มีข่าวอีกว่าฮิตเลอร์นี่มีเชื้อสายยิวซึ่งสุดท้ายเขาก็สรุปแล้วว่าไม่ ไม่เป็นความจริงนะครับฮิตเลอร์ไม่ได้มีเชื้อสายยิว หนังสือเล่มนี้นะครับ What We Are and How We Got Here คือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นะครับ คือเขามีการ พูดถึง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยว่าเชื้อชาติหรือเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เนี่ย คือไม่ได้มีอยู่ใน ดี เอ็น เอ นะครับ ความหมายคือเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์เนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมนะครับ อย่างเช่นเขมรหรือขอมเนี่ยก็คืออันเดียวกัน คือขอมนะคือใช้เป็นการอธิบาย วัฒนธรรมของชาวเขมร และก็ชนชาติอื่นที่ได้พูดมาแล้วอ่ะก็คือเราจะเห็นว่าเครื่องแต่งกายต่างๆอ่ะ เขามีแบบของเขาเขาเอง ตรงนั้นอ่ะมันคือวัฒนธรรม ซึ่งตัววัฒนธรรมเนี่ยก็คือตัวชาติพันธุ์ ซึ่งไม่ได้มีอยู่ใน ดี เอ็น เอ แต่ทีเนี้ยตรง ดี เอ็น เอ มันก็คือแสดงออกมาในเรื่องของผิวพรรณ หน้าตา รูปร่างสูงต่ำดำขาว อย่างแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เนี่ย ตัวนี้เป็นภาพ เอ ไอ อ่ะที่สร้างขึ้นมาก็คือในฝั่งของขอมหรือเขมรเนี่ยผิวเขาก็จะออกแทนๆคล้ำๆนิดนึงนะครับ ส่วนชาวลาวหรือลาวล้านช้างที่พูดมาในตอนต้นอ่ะ หรือว่าล้านนาเนี่ยนะครับเขาก็มีความสัมพันธ์กันหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่ ที่มีความเชื่อมโยงกันอ่ะคือเขาก็จะผิวขาวตรงนี้มันมีความแตกต่างกันที่ที่เห็นชัดจากตรงนี้มันจึงทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์เกิดขึ้นมา คลิปนี้ก็ทำไปทำมาก็ยาวพอสมควรนะครับ จากทั้งหมดนะเราก็ยังจะไม่ได้เห็นว่า คนไทยในปัจจุบันคือใคร อย่างพม่าเขมรลาวยวนมาลายู จีนพวกเนี้ย มันชัดเจนอะเหมือนกับว่ามันมันสามารถระบุได้ว่าเขาเป็นคนเชื้อชาติอะไรมาจากไหนยังไงแต่คนไทยเราจะเห็นว่า เราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร ตัวสรุปตรงนี้ก็คือว่า ชาติพันธุ์ทั้งหมดอะ รวมๆแล้ว ประมาณสองร้อยชาติพันธุ์ คนไทยก็คือ ทั้งหมดในชาติพันธุ์นั้นผสมกันซึ่งนักประวัติศาสตร์เขาก็ใช้คำว่าร้อยพ่อพันแม่ เพราะว่าเนื่องจากว่า คนไทยอ่ะ ที่เป็นคนไทยแล้วเนี่ย เป็นประเทศไทยแล้วคือ มันเกิดที่หลัง จากกลุ่ม ชาติพันธุ์เดิมที่เขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพม่ามอญ เขมรลาวเนี่ยหรือแม้กระทั่งจีนมาลายูเนี่ย คือเราเกิดเป็นชาติที่หลังเขาคือเขาเกิดมาก่อนแล้วเขามีวัฒนธรรมมาก่อนเขาเกิดชนชาติมาก่อน เขาถึงมีประวัติ ตั้งแต่อดีตส่วนเราอะ อดีตของเรามันก็ย้อนไป ถึงแค่ อโยธยาอยุธยาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคนไทย ก็คืออยู่ตรงนี้มานานแล้วอะ ในภาคอีสานนะคือ ถึง ห้าพัน ปี